ภาคต่อไปหลังจากที่พระคุณเจ้าสามเณรได้ฉันภัตตาหารเพลเสร็จ
สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายทางช่อง YouTube และก็ทางแฟนเพจ
น้องอย่าเพิ่งกลับบ้านกลับช่องกัน
Facebook บองดํา
นะครับ
อินดี้ทุกคนทุกท่านนะครับผม
โอ้เตี้ยได้เจ๊กลองยาวแต่จะเด้อเนาะ
เราอยู่กันที่วัดทับกระบือตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องเป็นงานแห่เทียนเข้าพรรษานะครับผม
โอ้ขอบคุณมากนะครับกลองยาวคณะก้องสุรินทร์ นะกลองยาวลำเพลิน
รู้สึกว่าวันนี้จะมีทั้งกลองยาวทั้งรถแห่นะครับ
เพลินมันเพลินกะปีตะเพียงสโนหมดเลย กลองยาวลำเพลินจากอำเภอชุมพลบุรี
โอ้บรรยากาศในงานคนเยอะมากครับผมโรงทานก็เยอะนะครับ
นะครับขอบคุณหมู่สองด้วยที่จัดหาความสุขความสนุกสนานมาให้กับพี่น้องได้ยืดเส้นยืดสาย
กลองยาวจบไปแล้วครับ
คลายเส้นเอ็นกัน
แต่วันนี้ผมจะมารีวิวระบบเสียงนะครับ
ไปทางด้านข้างในเลยนะครับนะ
ระบบเสียงของ
จะมีเจ้าหน้าที่รอต้นเทียน
ทีมงานเครื่องเสียงที่นี่นะครับผม
ต้นเงินต้นทองรอจัดอยู่ด้านในนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะมีความประสงค์ที่จะมาเพิ่มเติมในส่วนของบุญ มันเตือนบานจุยขังสโรขังเสรเอาเรียนเชิญที่บริเวณทางด้านศาลาหลังเล็กๆด้านทิศใต้ศาลาสังฆนิเทศตรงนี้ก็จะมี
โดยกลองยาวครับ
เป็นเจ้าหน้าที่จุดกองอำนวยการนะครับในการรอรับแรงศรัทธาสำหรับพี่น้อง บางโอนที่ยังมีความประสงค์อยากจะร่วมบุญตรงนี้ เรียนเชิญคณะกลองยาวร่วมรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่นะ <laughs> โอ้เรามีอาหารอยู่ 14 จุดด้วยกันนะฮะท่านจะเลือกทานแบบไหน โรงทาน หลายท่านอย่าลืมเผื่อ แบ่งบุญแดกให้กับคณะกลองยาวด้วยนะครับเดินทางมาไกลนะไม่ค่อยรู้จักมักคุ้น บาทจุยมือระมิลพองบาท นะครับก็โรงทานก็เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วหลังจากที่ทานเสร็จอิ่มหนำสำราญแล้วท่านก็อย่าเพิ่งไปไหนเด้อก็อยากจะให้ท่านมาที่บริเวณศาลาอีกหลังหนึ่งด้านตะวันออกตรงนี้เราก็จะมีพิธีในช่วงภาคต่อไปนะครับจากนั้นแล้วก็เบื้องต้นต้องขอขอบคุณสำหรับ โดยเฉพาะนางเทียนเอ้ยนางเทียนมีตั้งแต่รุ่นระเมะเปะเมาะ <laughs> ไปถึงรุ่นใหญ่นะเจนางเทียนหลายๆท่านก็ แต่งหน้าทาปากกันตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตื่นเต้นนะครับนะเพื่อให้เกิดความพร้อมในการมาร่วม งานวัดของเรานั่นก็คืองานประจำปีโดยเฉพาะวันนี้วันอาสาฬหบูชาไม่พอครับวันเข้าพรรษาเป็นวันพรุ่งนี้แต่โดยปกติประเพณีปฏิบัติของชุมชนบ้านเราวัดบ้านเราแล้วก็จะแห่เทียนกันในวันนี้เลยฉะนั้นแล้วตอนนี้ขบวนรู้สึกว่า ยังอีกหนึ่งขบวน หนึ่งหรือสองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะเมื่อกี้ผมไปข้างนอกเห็นเยอะเลย <laughs> มี6ขบวนด้วยกันนะครับนะมีจากโรงเรียนบ้านทับกระบือเข้าวัดเรียบร้อยแล้วจากหมู่ที่2บ้านทับกระบือจากหมู่ที่7บ้านใหม่ จากหมู่ที่15ยังไม่เห็นหมู่12กับ หมู่11นะฮะน่าจะไล่ๆกันมา <laughs> ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับนะ ขอบคุณนะสำหรับ ปัจจุปัจจัยเด้อสาธุบุญกับพี่น้องในหมู่บ้านกับทุกๆหมู่บ้านด้วยนะครับที่
มาเดี๋ยวพาไปทำความรู้จักกับ ทีมงานเครื่องเสียงแล้วกันครับผมนะครับ
หลายๆหมู่ก็ได้ปัจจัยจำนวนมากนะครับก็แสดงออกถึงความรักใคร่สามัคคี
เสียงใหม่สุดยอด
ในหมู่บ้านโนนทั่งนะครับที่จะ
สวัสดีครับ
นำต้นเทียนหรือต้นเงินต้นทองมาถวาย
จุกะ
วัดทับกระบือของเราในวันนี้
เสียงดังแล้วครับ
โดยเฉพาะ
เสียงดังมาก
ทีมงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงของเราแม่ปีนี้เต็มที่เลยนะครับทำหน้าที่กันอย่างขมักเขม้นหลายท่านโชคดีเกิดมามีหน้าตาดีมากหน่อยก็ได้เป็นนางเทียนหลายท่านโชคไม่ค่อยดีมากนะสวยรองรองลงมาก็เป็นนางรำ <laughs> นะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เป็นผู้ใจบุญโดยเฉพาะโรงทานนะครับวันนี้14โรงทาน
โอปา
ก็น่าจะเพียงพออิ่มหนำสำราญสำหรับพี่น้องที่มาร่วมบุญนะผมมองด้วยตาเปล่าแล้วนี่โอ้ไม่ต่ำกว่าหลักพันคนนะมองด้วยตาเปล่านะแต่ถ้าหลับตาไม่ได้อาจจะมากกว่านั้นนะ <laughs> ฉะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจเป็นเรื่องที่ ควรจะช่วยกัน
มาทางนี้ดีกว่าอาจารย์เสียงมันดัง
สืบทอดสืบต่อนะครับส่งต่อยันรุ่นลูกรุ่นหลาน
โอป้าจังหวะ
รุ่นเรามีความรักใคร่สามัคคีขนาดนี้
มันจะไม่ได้ฟัง
ถ้าเราสืบทอดสืบต่อ
การเปิดเพลงหรอก
รุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็จะยิ่งดีกว่านี้ต่อไป
แต่ว่าจะมารีวิวแบบ ให้พี่น้องได้ฟังเสียงไมค์ก็พอ
ดังนั้นแล้วที่ขาดไม่ได้ที่ลืมไม่ได้นะฮะนั่นก็คือ
แนะนำชื่อตัวเองหน่อยครับทีมงาน
ทีมงาน J&J Sound System ครับ
อยู่บ้าน
กำลังแรงใจ
อยู่บ้านกลันทะครับ
นะโดยเฉพาะท่าน
กลันทะ
บ้านกลันทะครับ
พระครูท่านมีความ
บ้านกลันทะนี่เครื่องเสียงก็เยอะนะ
เยอะครับเยอะประมาณ
สามารถในการปกครองโอ้ยยายเตระไม่อ่อนมาจุ
4-5 เจ้าครับ
4-5 เจ้าโอ
ก้อนกระนอกบ้านบ้านที่น้อง้โกซกแต่เสื้อหนึ่งเรา
วันนี้ใช้อะไรบ้างครับอาจารย์ตู้เบสเป็นสูตรของ PN ข้างบน
นะเรียนเชิญคุณแม่นะครับรู้
ครับ ครับก็
แล้วก็ตัวข้างล่างเป็นสูตรอะไรครับ
ท้องรู้ปีชงายสิลองรวมอึ่งใหญ่เคย
เป็นของ เทอร์โบของช่างปัญญาวันไทย
เทอร์โบไลเร่ของ
มาดาเล่
ตอนนี้นางเทียนไม่ทราบว่า
ช่างปัญญาเนาะ ดอกลำโพงยี่ห้อเดียวกันไหม
ท่านมัวแวะรับประทานอาหารตามโรงทานอยู่หรือเปล่าถ้าท่าน
เดียวกันครับ ของ Nexon ครับ Impact
ของอะไรนะ
ของ Nexon Impact ครับ
เสร็จสิ้น ภารกิจแล้ว
Nexon Impact
เชิญนางเทียน
อ๋อแล้วเสียงกลางล่ะครับอาจารย์
เสียงกลางเป็นของ Sunback ครับ
ทุกหมู่นะครับทุกต้นเทียนนะ
ของช่างแม็ก
Sunback
นางเทียนที่
ดอกลำโพงอ่ะ
ดอกของ PA
ไปนั่งตรงหน้าต้นเทียนเลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยจัดสถานที่
PCM 400 วัตต์ครับ
PCM
ให้นะครับ
400 วัตต์
เรียนเชิญนาง
เสียงแหลมนะครับ
แหลม 750ครับ
เทียนนะครับทุกๆหมู่เลยนะครับนะไปนั่ง
แหลม 750 มี network ไหม
เพื่อที่จะได้ประกอบ
ใช้ตัว C คอมเหรอ
ตัวซีคอมครับ
พิธีในช่วงภาคต่อไปนะ
อาจารย์เล่น3 ทางบ่
สองทางครับ
ครับ
เล่น2ทางอ๋อใช้
สองทาง
C คอมเล่น2ทางไม่ใช้ network
ซีของ VL ครับ ครับ
อ่ะเจ๋วเลยครับ โอ้คือแต่
เสียงดังเดียว
นะครับวันนี้
เสียงไมค์มันดังง่ายจริงครับเดี๋ยวไปดู power ดีกว่าครับอาจารย์ตัวไหนใช้ตัวอะไรบ้าง
สิ่งที่พิเศษนะผมเกริ่นนำก่อนเลยนะครับนอกจากท่านจะได้มา ถวายเทียนถวายปัจจุปัจจัยแล้ว
ไอตัวนี้ขับอะไร
อันนี้ครับวันนี้ใช้เป็นเสียงกลางครับ
นะครับก็จะมีการมอบทุน
เสียงกลาง
เสียงกลางครับ
แม่
เสียงกลางข้างละ
คือเมียนไทยโรงเรียนมอบทุน
ข้างละสามครับ
สามเนาะ
นั่นนู่นนี่ทางวัดมี
ตัวนี้
ตัวนี้ข้าง
การมอบทุนด้วยฉะนั้นแล้วทั้ง6 ทุน
ละสาม ข้างละสามครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ตัวขับเบสข้าง
ใช้เบส
โรงเรียน
ละสาม
ครับ
บ้านทับกระบือ
อ๋อแล้วทำไมใช้ตัวนี้
จากหมู่ 2 หมู่
ไม่ขับเบสล่ะอาจารย์
7 หมู่ 11 หมู่ 12 และหมู่
อันนี้ถ้าเอาหนักๆสู้รถแห่ไม่ได้
อ๋อถ้าเอาหนักๆสู้รถแห่ไม่ได้
15 นะครับทั้ง 6 ทุนนะก็
ครับต้องเอาตัวนี้
ท่านก็เตรียม
อ๋อ
ครับอันนี้
ตัวแทนรับ
ตัวนี้
มอนิเตอร์ครับ
มอบด้วยกันแล้วกันครับ
อะไรนะ
ใช้มอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์โอ้ใช้ประดิษฐ์มอนิเตอร์
ครับ
อ๋อมีเพิ่มเติมอีกด้วยก็เป็น7ทุน
PM 4ตัวนะ
นี่นะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้
อบต.ด้วยเนาะ
ต้องดึง delay ไหม
ใช่ครับอบต.ด้วยก็เป็น7 ทุนฉะนั้นแล้ว
ก็ มัน ยังไม่เห็นนะมัน
อีกไม่นานนะครับท่านก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยู่ร่วมด้วยช่วยกันตรง
อ๋อก็คือปล่อยไปเลยครับตามนั้น มาฝั่งนี้ mix
ตัวยอดฮิตเลยครับ
นี้ ยังเหลืออีก 1-2 ขบวน
เลข 12 FX
วันนี้ใช้ไมค์กี่ตัว
ที่มาทีหลังนะครับโอ
อันนี้ใช้ตัวเดียวอยู่ครับ
ไมค์ตัวเดียว
้
ครับ
อีก2 ขบวน
ไมค์ตัวเดียว
แต่เล่นสดเมื่อกี้เต็มหมดเลย
น่าจะก้าวมาข้างหน้าหนึ่งถอยไม่ต่ำกว่า 3-4 ก้าว
อ๋อดนตรีมีประมาณ 3
<laughs> ถึงได้
ใช้
สี่ครับ
ช้ากว่าเพื่อน
ปีพาท 3
ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
4 ปีพาท 4
ครับ
อ่ะ
ครอสเป็นของคราฟโอริโอครับ
อ๋อที่เชิญท่านนายกนะครับโอ้
สองทางตัวนี้
สองทาง
สงสัยลมจะนับเลยเนี่ยนายกแบะ
แล้ว
ไม
ยืน
ก็ไม่
ค์ก็ตัว UR 24D ทั่วไปครับ
เอาใช้แค่นี้เอง
ตัวเก่า
โอ้ลำตวนเปลือก
แค่นี้ครับ เล่นสดได้
โอ้ท่านนายกของเราสุดยอดนะครับเริ่มขบวนแห่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยโอ้
โอ้สุดยอดมาก
ก็ถือว่าท่านได้ออกกำลังกายด้วยสุขภาพท่านแข็งแรง
ฟังแต่เสียงไมค์เอาก็พอครับผม ว่ายังไงพิธีการยาวแน่นอน
ไม่พอท่านส่งแม่บ้านท่านนำหน้ากลองยาวมาก่อนเลย <laughs> โอ้ตนตราเต้ลูกครูก็มาโอ้ชอบนะเรื่องกระสรูยืงเตอบ้านกระสรูเนี่ยสระนะ <laughs> สรูอะไรเนี่ยสระมือกระสรูพองแต่เจตัวบัตรนะก็ ขอบคุณนะท่านนายกวันนี้อยู่กิจกรรม กับทางวัดตั้งแต่เช้านะครับยันตอนนี้ท่านก็ยังไม่ไปไหนอยู่ร่วมขบวนแห่ตลอดเลยนะเจตลอดเลยบาทเนาะ ก็สำหรับโรงทานเป็นยังไงบ้างนะครับอิ่มน้ำสำราญกันบ้างไหม โรงทานอย่าลืมอย่าให้เหลือเผื่อแผ่สำหรับ ขบวนแห่ที่มาด้านหลังด้วยหมดเลยได้ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับนะท่านที่มาทีหลังท่านก็อาจจะอิ่มมาแล้ว ไม่พอท่านอาจจะอิ่มกับความสุขที่เติมเต็มด้วยการฟ้อนรำนะเดี๋ยวนาครั้งเมียนความโซยมเตนบาทนะ ในการเต้นในการรำถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวกมาเอกชอบจะนับเลยเนี่ยได้สับไงเริ่มมวยเจริญนะปีได้หมด <laughs> หมด ก็อ้อยรุ่นกรอยกรอยเริ่มคลาเตาบาทนะก็อีกส่วนหนึ่งก็มีโอกาสมาทำหน้าที่ได้ ร่วมประชาสัมพันธ์กับวัดทับกระบือของเรา ตั้งแต่ช่วงแรกมาแล้วนะครับนะก็มีโอกาสไปเดินดูขบวนแห่แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มาทำหน้าที่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะรอความพร้อมอีกสักครู่นะครับรออีกขบวนหนึ่งนะครับเราก็จะได้เริ่ม ร่วมประกอบพิธีในการถวาย ต้นเทียนนะเป็นลำดับต่อไปนะครับก็เรียนเชิญนะครับผู้นำทุกท่านนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิก
จะมีมอนิเตอร์ครับผมนะหนึ่งใบ
นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงแล้วก็พี่แม่พี่น้องนะครับทุกคนทุกท่านท่านที่เสร็จภารกิจแล้วก็เชิญ มาที่ศาลาด้านตะวันออกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ร่วมประกอบพิธีด้วยกันในช่วงภาคต่อไปนะครับ
โอ้แจ๋วเลยครับ ไมค์คลุมดีมากเลยครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะร่วมบุญอีกครั้งหนึ่งนะร่วมที่ศาลา
แจ๋วมาก เสียงไมค์คลุมพื้นที่หมดเลย
ในหมู่บ้านยังไม่พอหรือยังไม่มีโอกาส
สุดยอดมากครับอาจารย์
บาทมาจากต่างที่ต่างถิ่นสามารถมาร่วมบุญร่วมกุศล
แค่นี้เองครับผมเนี่ยครับ
เนี่ยต้องเนี่ยประมาร่วมมาพี่มาคนก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านนะครับมาที่บริเวณจุดกองอำนวยการด้านศาลา
ยอมครับ 3 แท่น มอนิเตอร์ขับเบสแล้วก็เสียงกลาง
ทิศตะวันออกตรงนี้ศาลาสังฆนิเทศนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่
แค่นี้เองครับอุปกรณ์ที่ใช้โอ้โห
บางทีก็เจอกระตรึมบ้างเล่นสดสมานชัยบ้าง
วันนี้ผมดีใจนะครับมีคุณครูคณิตศาสตร์ของผมนะครับมา
เล่นสดด้วย รับเล่นสดด้วย อ๋อ
วัดตั้งแต่เช้านะครับผมก็
ก็ถ้ารับ พวกงาน
ไม่ได้นึกถึงอะไรนึกถึงไม้เรียวนิดๆหน่อยๆแต่ที่เหลือก็นึกถึงแต่
แบบ อิเล็กโทรนก็จะมี mix ตัว XA มาใช้ครับ
แจ๋วเลยครับอาจารย์สุดยอดสุดยอด
คณิตศาสตร์นะครับเพราะว่า
โอเคเลยครับผม
กว่าจะมาเป็นตัวเลขบวกลบคูณหารได้
หม้อดึงไฟมีไหม
หม้อไม่ได้เอามาครับวันนี้
นี่คุณครูสมบัติทิวทอง
อันนี้ใช้ไฟตรงเลยป่ะ
ท่านก็มา
ไฟตรงครับไฟ
ไฟตรง
ร่วม
เหลือๆ
เลยนะ
บุญร่วมกุศลตั้งแต่เช้ายันตอนนี้ท่านก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับมาช่วยเป็นเจ้าบัญชี
โอ้ ไฟนะครับ 230 นะครับ แค่นี้เองครับพี่น้องเอา อยู่หมัดเลยเสียงไมค์ครับผมคลุมพื้นที่ดีมาก
อ๋อบาทมี
สุดยอดครับ
นิ่งๆเลยไฟไม่มีเคลื่อน
แจ๋วครับเอาฝากทีมงานครับอาจารย์
<laughs> มันจะมีใช้โลโก้ตัวนี้นะครับ
มีเพิ่มเติมมาอีก2ท่านใช่ไหมฮะ
ใช้แคปเอากับ
J & J Sound System ครับผมนะ
ครับผม
คุณแม่ตุ๊กสายแก้วใช่ไหมครับ
เบอร์ติดต่อก็เบอร์นี้เนาะ
เบอร์โทรนี่เลยนะครับ
เอาฝากไว้ด้วยครับ JJ Sound System ครับผม
มรุพนมมา อีก 200 บาทด้วย
อยู่บ้านกลันทะ
ครับเอา เพิ่มเติมมาด้วยนะครับก็สมคุณเด้อแม่เด้อ
ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผมอีกหนึ่งทีมงานคุณภาพเลย
การทำบุญไม่มีคำว่าสาย
เสียงไมค์สุดยอดมาก
บ่ายๆก็ทำได้นะ
ยอมครับไมค์คลุมพื้นที่ดีมากเลย
ขอบคุณด้วยคุณเสถียรคุณจันทนาเอิบอิ่มนะครับนะ เพิ่มเติมมาด้วยอันนี้ก็พนมมาบาดแต่เจ้คำว่าพนมมา ก็คือต้นเงินนั่นแหละนะครับนะ
มาเจอจังหวะช่วงใช้ไม้นานหน่อย
ภาษาพนมมาครับภาษาเขมรเนาะ
ไม่เป็นไรครับฟังเสียงไมค์เขาก็รู้อยู่แล้วครับอาจารย์
อันนี้นาคลักเข้าใจจะได้พนมมาสเกิลกับมนุษย์รุ่นไปเดิม
เปิดเพลงมันพื้นๆเปิดเพลงพื้นๆแต่ถ้าไมค์เนี่ยคือมัน
มนุษย์รุ่นกรอยๆจะได้พนมมาได้พนมสวายบ่เมนมาเนี่ยมาย่างไปเจ้
ไมค์นี่คือเก่งไม่เก่งเรื่องไมค์อย่างเดียว
เอานี่แหละผมกลัว
ทำ sound ไมค์เก่งไม่เก่งเนี่ยเขาจะรู้เลยครับ
ก็
ไอเรื่องเปิดเพลงมันธรรมดาไปแล้วเรื่องเปิดเพลงครับผม
อยากจะให้ดูแล ตัวเองนะฮะเป็นหลักก่อนบานเคลียนละเวยจะได้รักก็เดินต่อเทว โดยเฉพาะ ลูกเล็กเด็กแดงบาดอนัตโกนเจ้าเด้อแม่เด้อบางทีโกนเจ้าตัวเทวแต่ปีมุนกี เมจาตูยายชวนบ้านยูเจยายสันวับ
เอา
ตาตัวไปกรอยตาน้องตุ๊กกระใบเจตาสันวับ
สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันครับเพราะไม่ได้เปิดเพลงแน่นอนเพราะพิธีการอีกนานครับผมอาจารย์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สังเกตเห็นก็สนอกโกนกุเมงบานสนอกโกนกุเมงไอ้บานโฮบานเจเอสันมนุษย์